สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้ อากาศดีมากๆนะครับ อากาศดีมากๆ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน แต่ว่า ตอนนี้หยุดไปแล้วนะครับ พอที่จะให้ ผู้คน สัญจรไปมาได้ ลูกนักเรียนเดินทางไปโรงเรียนก็พอที่จะ ลดอุปสรรคลงไป อากาศก็เย็นสบายนะครับ ตื่นเช้ามีเสียงนกเสียงกา กบเขียดร้องระงมเลยนะครับ ทางอีสานทางบ้านแอดมินนี่ ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆเดิมๆตั้งแต่โบราณกาลนะครับ เอาละ นะทักทายส่งกำลังใจ ไปถึงทุกพื้นที่ทั่วไทยเด้อ มีกำลังกายกำลังใจ สุขภาพดีๆกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ มีเงินแสนเงินล้านก็ไม่มีความหมายนะครับ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง เอาละวันนี้นะครับ ในห้วงเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องบอกอย่างนี้ว่า ผมได้รับ การสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นทางข้อความทาง Facebook หรือในทาง YouTube หรือในทาง LINE ในช่องทางต่างๆ โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ นะสอบถามกันเข้ามาเยอะเลย ในเรื่องราวของมงคลหลวงปู่ทิม อิสริโกนี่ ก็อย่างได้ที่เรียนไปแล้วบอกไปแล้วว่านาทีนี้อันตรายแล้วนะ ทุกท่านทุกคนครับ เราลองตั้งคำถามดูว่าพ.ศ. 2567 68 69 มันยังจะมี ออกมาพรั่งพรูออกมา มากมายขนาดไหนเพียงใดอีกต่อไป ลองตั้งคำถามขึ้นไว้นะครับ ปลายเปิดเอาไว้ แล้วลองคิดตามว่ามันจะมาแบบไหน คำพูดที่บอกว่า ถ้ายังไม่เห็นอย่าด่วนสรุปพึ่งว่าหลวงปู่ไม่ได้สร้างเป็นจริงนะครับ แต่ก็จะต้องอยู่ในครรลองต้องอยู่ในกรอบใน สิ่งที่เราสามารถ ดูได้ส่องได้จับได้พิสูจน์ดูอะไรต่างๆ ใช้ความรู้สึกสารพัดที่จะดูเนาะ อะไรที่มัน ง่ายๆเลยอะไรที่มันฝืนแล้วทุกท่านดูแล้วมันเคลือบแคลงใจก็วางซะนะครับ อย่าไปเอาครับ เพราะอะไร เพราะว่า 15 14 13 12ไล่ลงไปถึงยุคต้นนะครับ มีเลียนแบบถอดพิมพ์มาหมดแล้ว บอกอย่างนี้เลยนะครับ มันมีเลียนแบบถอดพิมพ์มาหมดแล้ว ถามว่าแปลกไหม ไม่แปลกหรอกครับ เพราะมันเป็นอาชีพของเขา มันเป็นอาชีพของเขา เพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะทีนี้นะครับ ทำอย่างไรล่ะทีนี้ ก็ต้องศึกษาต้องดูแล้วก็ค่อยๆดู อย่าเห็นว่ามันราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ ไป รีบไปเก็บไปอะไรหานะครับ ต้องใจเย็นๆดูดีๆนะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำได้ นะทำได้ทั้งการโดยเฉพาะการถอดพิมพ์เนี่ยถอดได้อยู่แล้วนะทุกคนนะถอดได้อยู่แล้วอย่าไปคิดเป็นอื่นนะ ถอดได้เหมือนด้วยนะเหมือนด้วย แล้วคราวนี้ที่เขาจะพยายามอยู่ก็คือจะพยายามเนื้อครับ จะพยายามทำเนื้อครับทำมวลสารทำเนื้อนะครับ แต่บางทีเขาก็ลืมปัจจัยต่างๆรอบ นะครับปัจจัยต่างๆเช่น วาระการสร้างในแต่ละปี ปีนี้จะต้องเป็นมวลสารแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็น่าจะมาในยุคไหนเช่นมีตะกรุด ฝังตะกรุดมาวาระใดเริ่มปีไหนเนื้อนี้จะเป็นปีไหน ลงบอลจะเป็นปีไหนนะครับแต่ละพิมพ์เป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย แบบนี้แหละอันนี้แหละที่เขายังทำไม่ได้นะครับมันก็เป็นพอจะเป็นช่องทางให้เราได้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นก็เห็นใจ สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่นะ สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อะไรครับ ที่ กำลังเริ่มสะสมอะครับผม กำลังเริ่มสะสม แล้วก็ไปเจอซะอะไรอย่างนี้นะ ก็ท้อเหมือนกันนะครับนะ มันก็ท้อเหมือนกันนะ ยุคปูนมีไหมมียุคดินมีไหมมียุคผงพลาย มีไหมมี นะแล้วยุคผสมผสานกันมีไหมมียุคเคลือบบอลมีไหมมี เคลือบยางนาเคลือบบอลเคลือบแลกเกอร์เคลือบเทียนมีหมดนะครับ หยอดเทียนหยอดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูนะทุกคนนะต้องดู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 แม้กระทั่งว่าตัวแอดมินเองก็ยังต้องดูทุกวัน ติดตามทุกวันแล้วก็ดูพิมพ์อะไรตลอดทั้งหมดนะครับแต่บางอย่างบางที เราก็ มันก็คาอยู่ที่ อันนี้แหละครับมันก็เต็มปากไม่ได้อะนะ เดี๋ยวเขาก็จะว่าเราอีกนะครับ ไปหาสวดพระคนนั้นสวดพระคนนี้ นั่นแหละก็เป็นการไม่ควรนะครับก็ได้เพียงแต่ว่ามาสะท้อน มาบอก กล่าวเล่าสิบกันนี่แหละให้ FC ก็ดีให้คณะศรัทธาในสายนี้นะครับในช่องทางรูปแบบที่เรา ศึกษากันนี้ได้รับรู้รับทราบเท่านั้นนะ ทำได้เท่านี้แหละ ครับ เราคงไม่ไปก้าวก่ายเขาละนะ เป็นทางของใครของเราเนาะ สิ่งเหนืออื่นใดเราก็หวังว่า ให้ได้มงคลที่ทันหลวงปู่ก็พอแล้วนะครับ นะได้สัมผัสใน ให้รู้สิว่าเขาเป็นอย่างไรพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้า มันเป็นแบบไหนเมตตาเป็นแบบไหนนั่นแหละสิ่งที่เราอยากจะเจอนะ เราก็โหยหาในส่วนนั้นนะครับว่าอยากจะสัมผัสพุทธคุณ ในส่วนอันนี้เราก็ไม่เท่าไหร่นักหรอกเนาะทุกท่านทุกคนครับ เอา พูดมากไปก็ไม่ดีครับเอาเป็นอย่างนี้ก็เห็นใจกันในวันนี้ขออนุญาต มาสะท้อนเป็นบางส่วนเป็นบางส่วนนะทุกคนนะเป็นบางส่วนให้เห็นกัน นะครับใช้เวลาสัก20นาทีนะครับก่อนที่จะ แยกย้ายเดินทางไปทำงานตามภารกิจหน้าที่หลักของเราท่านทุกท่านทุกคน เนาะ ครับผมเอาละเอาครับอย่างเช่น ที่วางอยู่เนี่ยที่ให้เห็นอยู่เนี่ยวางๆเนี่ย ก็คือผมพยายามเก็บเอาไว้เพื่อให้สะท้อนให้ทุกท่านได้เห็นกัน นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นองค์นี้นะถ้าท่านติดตามอยู่ เราจะมองเห็นว่าหลังของท่านเนี่ย นะครับ ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ยัน15นะครับไม่ใช่หลัง15นะครับ มันก็จะเป็นย้อนออกไปถึง 2508 นะทุกคนเนี่ยหลังยันแบบนี้เราต้องจำให้ได้ก่อน เนี่ยครับยันพวกนี้ครับ เนี่ย2508 มาซึ่งเริ่มจะมีบล็อกไม้แล้วก็เชื่อมกัน นะครับแล้วก็มาเป็นบล็อกโลหะ นี่ครับ นี่ เขาถอดกันได้หมดแล้วดูหน้านะครับ หน้าลักษณะการถอดเห็นไหมครับลักษณะการถอดพิมพ์ออกมาเนี่ย หน้านะครับ2508เขาจะไม่ใช่แบบนี้นะ เขาจะไม่ใช่แบบนี้นี่เขาไปเอา ถอดหน้าอื่นมานะครับถอดหน้าอื่นมาแล้วก็เอามาใส่กันนะครับ เพราะยุคนั้นเนี่ยกุมารนั่งส้นเขาจะเป็นอีกอันนึงกุมารนั่งส้นจะมาเริ่มหลังๆนี้นะ กุมารนั่งส้นมันจะเป็นหน้า15นะครับจะเป็นหน้า15แล้วดูลักษณะ ของ มวลสารนะครับนี่นะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะ นี่ พวกนี้นะครับ ต้องดูนะครับมันไม่ใช่นะทุกคนแล้วก็ดูบอลนะครับ ดูบอลเนื้อผิวลอยอ่องล่องอยู่นี่นะ มันอยู่คนละที่ละทางกับ เนื้อหาเลยนะครับมันไม่เข้าไปเลยนะครับ มันไม่แทรกไม่ซึมมันไม่ได้ให้ สัมผัสรับรู้ถึงอะไรเลยนะครับดูนะครับนี่นะ เนี่ยนะครับทุกคน นะครับ มีหลายคนที่ดูแล้วเจ็บปวดเจ็บใจก็ทุบซะเลยก็มีนะ ไม่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านละนะครับ เขา อยากจะดูอยากจะรู้ก็ขออนุญาตหลวงปู่แล้วก็จัดการซะเลยนะครับ เป็นเคมีนะครับ เป็นเคมี เคมีคือเคมีไม่ใช่ปูนนะทุกท่านทุกคนนะ ปูนมันจะเป็นอีกยุคของเขาก็มีอยู่ แต่เคมีเนี่ยคือ พอออกจาก บล็อกจากอะไรมาทิ้งไม่ถึง5นาทีเขาจะแข็งโป๊กเลยนะ ครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยดูนะครับผม มันจะไปแบบไหนล่ะ ถ้าเป็นเนื้อที่อันนั้นเนี่ยมันไปแล้วครับ เรียบร้อยผมไม่ใช่ออกแรงน้อยๆนะเนี่ยดูเนี่ย ครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่ออกแรงน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ออกแรงน้อยๆนะ เนื้อพวกนี้นะครับ ดูนะครับ ไม่มั่นใจอะไรก็ วางเลยนะครับ วางเลย บางทีก็ไปเจออย่างนี้นะทุกคนเนี่ย บางทีไปเจอเหรียญใจก็อยากได้เหรียญ เหรียญคุ้มแล้ว แต่คราวนี้เหรียญ กับองค์เนี่ยเขาก็ต้องไปในทางเดียวกันนะ วันนี้เป็นวัคซีนก็แล้วกันนะ ไม่ต้องมาเชื่อแอดมินนะครับ ก็ดูไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันนี่แหละ แอดมินก็ศึกษาเหมือนกัน ผมก็ศึกษาเหมือนกันครับ ดูพิมพ์ดูวาระมันจะไปทางไหน อย่างอันนี้นะ ถ้าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ถ้ามาเจออย่างเงี้ยนะ โอ้มวลสาร นี่ถ้าใครไม่แน่นั้นนะ ก็ดูว่ามันน่าจะโอเค แต่ลักษณะ ของมีน้อย เอาพูดตรงๆก็คือเนี่ยลักษณะพวกอันเนี้ยจะมีน้อยนะครับ ลักษณะที่เขาจะห่านจะอะไรจะเป็นรอยมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีน้อย แล้วถ้ามีมันก็ต้องดูเนื้อนะครับ ไม่ใช่เนื้อแบบนี้ นะ เนื้อที่มันเป็นเคมีแบบนี้นะครับ นี่มันแข็งมากๆนะครับทุกคน มันแข็งมากๆนะครับผม มันไม่กระทบกระเทือนเลย ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะนี่นะ มันเป็นอย่างนี้ครับผม เนี่ย ดูนะครับ ด้านโค้งด้านข้าง นะต้องทุบอย่างเดียวนะครับ ยึด แล้วทีนี้ก็มาอยู่หลังเหรียญ คนเขาทำเขาก็ทำมานะทำมาสารพัดนั่นแหละ อันนี้เป็นลักษณะเหรียญอุสั้น ดีไม่ดีข้างหลังเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญจะยังไงก็ช่างเถอะนะ แต่ถ้ามาขุนแผนเป็นแบบเนี้ย เราก็วางเลยดีกว่านะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเหรียญ อันนี้เนื้อมันจะเป็นแบบไหนก็ตามเถอะ แต่ว่าถ้าเหรียญไม่ดี หรือถ้าเหรียญไม่ดี ก็วางเถอะ เช่นเอามาดูเนี่ย เอานี่เหรียญเหมือนกันครับ มาดูดิ ดูโค้ด เอาต่างๆ เรามาดูแล้วมันใช่ไหม มันคมมันชัดหรือมันทำไมนี่ อันนี้มีเส้นอะไรเกินมาเนี่ย เส้นขอบวิ่งไปหมดเลยมันมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะ มันไม่เคยมีใน ที่เรานั่นเลย แบบนี้เราก็ ไม่ต้องไปดูเนื้อดูอะไรเลยครับผม นะวางเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นอื่นไม่ได้ครับง่ายๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะเหรียญเพราะเหรียญมันไม่ใช่ไงครับเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยมันมาจากไหนมาที่ไหนครับมันไม่มีนะ เนี่ยที่ขอบอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็ดูง่ายเพราะฉะนั้นเหรียญก็มาในสายเหรียญน่ะที่ถอดพิมพ์ ผงก็มาในสายผงที่ถอดกันวนมาเจอกันนะครับเขาก็ทำมาแล้วก็ในกลุ่มของ สะออนดอนทีวีในกลุ่มศิษย์ศรัทธานุรักษ์เขาก็มีกลุ่มอยู่ก็ขอบพระคุณนะ หลายๆคนหลายๆท่านมีอะไรที่เป็นข่าวก็เอามาแชร์มาแลกเปลี่ยนกัน นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เข้าไปนะครับเข้ามา แล้วดึงกันเข้าเนาะ ศึกษาไปด้วยกันทางรอดต้องศึกษา ตอนนี้ใครรู้ก่อนก็พอจะเห็นก็โชคดีไปนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดเลยทุกคน หรือแม้กระทั่งอันนี้นะวาระนี้อ่ะ ทุกท่านว่าหลังปีไหนครับ ที่เขียนว่าละหารไร่เต็มๆเนี่ยละหารไร่เต็มๆเนี่ยเบื้องต้นก็ต้องดูก่อนเขาปีไหนครับไม่ใช่15แน่นอน แล้ว16มันก็มี16เขาปลุกเสกก็ไปแจกจ่ายบูชาก็16สุดท้ายแล้ว บ้างเขาก็มาเรียกบล็อกห่างบล็อกหึงอะไรกันตามนั้นแหละเพื่อให้มันชัดนั่นก็ว่ากันไปนะ ศรัทธาแบบไหนไปทางนั้นนะทุกคนนะแต่ว่า อย่างเนี้ยมันจะไปปีไหนล่ะ ต้องถอยหลังใช่ไหม ถอยหลังไปถึงไหน ปีไหน แล้วมันก็จะไปบอกเนื้อเราว่าเนื้ออะไรนะครับ เขาไม่ได้สนใจหรอกเนี่ยเขาทำมาแบบเนี้ยดูพิมพ์เอาพิมพ์มาเป็นหลักแล้วก็ทำมวลสารเข้ามาอัด เพื่อดึง อะไรเนี่ยปิดตาข้าวตกแต่ปิดตาอะไรเนี่ยนะครับดึงมานะครับมาให้เราได้สนใจที่จะเก็บบูชาอย่างอันนี้นะเป็นพิมพ์ทรงพลนะครับ ที่มันจะมาพร้อมกันกับนั่งกุมารนะครับมันจะมีนั่งบัวกับนั่งกุมารเนี่ยเนื้อเขาไม่ใช่เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ มันก็เป็นเนื้อแบบอื่นเลยนี่แข็งกระโปงแล้วตีก็นี่เป็นปูนทั้งหมดเลยนี่นะครับ เป็นปูนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ นี่นะ ผมเก็บเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะมา ย้ำซ้ำเนี่ยหักเอาหักนี่นะ ซ้ำย้ำกันอยู่อย่างนี้นะครับผม ก็เห็นใจกันเนาะ เอาค่อยๆดูนะทุกคนนะ ค่อยๆดูไปครับค่อยๆดูไป มันมีทั้งดีและไม่ดีแหละในโลก ในแต่ละเพจแต่ละอะไรก็ดูเอาเด้อดูเอาดูเอาอะไรที่ งั้นค่อยๆค่อยๆไปครับค่อยๆดู ครับ นี่ อย่างนี้ครับผมนี่ มันหลายอย่างนะครับผมหลายอย่าง อันนี้เป็น12มายุค12มาก่อน มาถึง12 2108มาถึง12นะครับเนื้อพวกนี้นะครับ นี่ครับ บางทีเขาก็จะพยายามมันมีการคำว่าพยายามทำให้เก่า พวกที่เขา เล่นพิมพ์เขาก็ดูเนื้อเนี่ยเขาพยายามทำให้เก่าแล้วเขาก็บอกว่าทำได้แต่ดูยังไงมันไม่ได้แน่ๆครับ แต่ก็ไม่แน่นะในส่วนที่ใครที่ไม่เคย ไป มาดูจัดดูส่องดูอะไรเนี่ยไม่เห็น มาก่อนเนี่ยก็อาจจะเสร็จแน่ๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราเคยเห็นแล้วเนี่ย เนื้อพายเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไงแล้วเนี่ยมันจะดูง่ายอยู่หรอกครับมันจะดูง่ายอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับนี่ เนี่ย มันไม่ใช่นะครับเนี่ยกองอยู่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนั่นนี่ครับแล้วก็มาดูองค์นี้เนี่ยนี่เขาจะพยายามทำเนื้อแล้วครับทุกคน อันนี้เป็น16บล็อก16บล็อกแรกเขาลองพิมพ์อะไรกันเนี่ยเขาที่เขาเรียกกัน ดูนะครับเขาจะพยายามทำเนื้อแล้วองค์เนี้ยเขาเริ่มพยายามทำเนื้อเขาก่อนผมเอาเนื้อให้ดูอยู่นะองค์ที่ เขาพยายามทำเนื้อเขียวเดี๋ยวอยู่ใกล้มือหรือเปล่า นี่เขาจะพยายามทำเนื้อให้เหมือนให้เก่านะครับทุกคน ดูนะ อ่ะเวลาเราส่องอยู่ผ่านทางกล้องเนาะ ผ่านทางนี้นะครับดูนะ อุ้ยเห็นไหม นี่ผ่านทางนี้นะครับ มันแลเห็นเขียวเป็นน้ำวงน้ำว่าน มีบอลประปลายแล้วฝังตะกรุดแบบนี้ ครับ ตะกรุดแบบนี้ก็สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับผม มันจะต้องมีดำน้ำมันเจ้าตากเนาะแล้วก็มีรอยกัดอีกทางหนึ่งครับไม่ใช่เป็นแบบนี้ รอยกัดทางขวางนะครับเพราะเขาบีบนะเขาไม่ได้บีบกลางๆแบบนี้ครับ เขาไม่ได้บีบแบบนี้เขาบีบกลางๆครับมันก็จะเป็นรอยตามแนวขวาง นี่ครับดูหน้าพระครับหน้าพระก็ใช่ เห็นไหมในยุคนี้กุมารมันยังไม่นั่งส้นนะครับมันจะมานั่งส้น15นี่กุมารยังเป็นนี่อยู่เลยครับ พวกแฉกพวกเฉกอะไรไม่มีอันนี้พยายามทำให้เก่า อันนี้พยายามทำให้เก่าแต่เนื้อดูนะครับทุกท่านทุกคน เนื้อมันแข็งกระโปกเลยนะ นี่แข็งมากแข็งมากนะครับ ทุบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่านะแล้วก็ยังมีอีกหลายหลายอันหลายอย่างนะทุกคน ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้นะที่แอดมินเก็บ เอาไว้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพวกหลังเหรียญพวกเนี้ย หลังแบบพวกเนี้ยมันก็ต้องดูหลายๆอย่าง มันใช่หรือเปล่าต้องดูองค์ประกอบมันมีไม่มีสร้างนะทุกคนมีสร้าง แต่เราก็ต้องมาดูอ่ะ ต้องมาดูว่ามันใช่ไหมนะครับอย่างองค์นี้ก็เอามาให้ดูอีก นะ เนี่ยอย่าง12ราศีอย่างเงี้ยมันมีไหมเนี่ย12ราศีเนี่ยมันอาจจะมีหรือเปล่า ตั้งซะก่อนครับตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนแล้วอย่างนี้นะครับ นี่บล็อกนี้นะครับบล็อกละหารไร่ อันนี้จะมาแล้วครับจะมาหลังที่มาเป็น พิมพ์15แล้วแต่ดูที่เบลอเหลือเกินนะครับไม่คมไม่ชัดดูฝังจีวรฝังอะไรต่างๆนี่ครับมีพลอยครับ นี่ครับ มันมาเป็น15แต่ว่าเนื้อมันไม่ใช่15เดี๋ยวดินี่ครับมีนั่งส้นแล้ว นะครับพยายามทำแต่ยังห่างครับองค์นี้ยังห่างมากๆมันก็มีมาให้เห็นแบบนี้ นี่ครับ นะแข็งกระโปกเลยนะครับแข็งมากเพราะ15ต้องข้าวเหนียวสุก แล้วก็หลายๆมิติหลายๆอย่างต้องค่อยๆดูนะทุกคนนะให้กำลังใจกัน มันยังมีอะไรอีกนะครับในหลายเนื้อในหลายอย่าง บางที ชุดที่มันดูดแม่เหล็กก็มีเหมือนกันอย่างนี้ก็ต้องดูอีกนะนี่เห็นไหมพวกพิเศษอะไรพวกนี้ก็ต้องดูครับต้องส่องไปดู ดูหลายๆอย่างครับดูหลายๆอย่างมันบางทีมีรูปอะไรเงี้ยเราก็ดูไม่ได้หรอกนะมันต้องส่องเนื้อส่องอะไร กันไปอีกนะครับส่องเนื้อดูเนื้อส่อง อ่ะ ดูนะ นี่ครับ บางทีเขาก็ว่ามาจากบ้านนั้นบ้านนี้แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่เราจับอยู่แต่ว่าก็เราก็กักไว้นะกักไว้ตามที่นี่ นะครับเขาก็ไปเล่นหากันโอ้ยเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงไปทักท้วง นะเอาที่มัน สบายใจก่อนดีกว่าผมว่านะ เอาละวันนี้นะเช้านี้นะมาสะท้อนให้เห็น พูดค่อยๆไม่ได้พูดแรงนะพูดค่อยๆจะพยายามไม่ให้ไปอะไรกับกลุ่มไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะผมก็เอามาให้ดูอยู่นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม หน้านางเทวดาที่มันเป็นตะกรุดทองคำนะ เขาก็ถอดพิมพ์กันมาอุ้ยอย่างสุดๆเหมือนกันนะทุกคนนะไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับที่ทำมาไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต้องดูครับต้องดูนะต้องดูนะครับเป็นห่วง กันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สารพัด สารพัดที่จะเป็นที่จะไอ้นั้นครับต้องค่อยๆดูเอา ได้ประมาณนี้แหละได้ประมาณนี้แหละครับผม ยังไงก็ตามครับนี่ แล้วก็ยังมีแบบนี้ก็มีนะนี่นะ นี่ครับ มันหลังอะไรนี่ ตอนแรกผมก็ว่าหลังเม็ดข้าวหรือหลังอะไรสักอย่างเนี่ยครับ มันก็มีพลอยมีอะไรด้วยนะครับ หลัง แล้วก็ตัวนี้ก็มีหลังสารพัดที่จะมีนะครับ เอามาอีกนะครับ เอาก็ไม่รู้จะว่าไงล่ะ เขาก็เป็นอาชีพเขาแหละนะ กลุ่มที่ทำมา ตัวเราก็ต้องมีวิธีการนะครับ เอาให้รอดนะครับ เอาให้รอดนะครับ เอาประมาณนี้เลยนะ ทุกท่านทุกคนครับผม สำหรับเช้านี้ก่อนไปทำงานนะ ส่งความสุขความปรารถนาดีส่งถึงกัน เดี๋ยวพบกันนะครับ ทางไลฟ์นะครับ Facebook Live นะครับผม ทุกวันเสาร์ วันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้เอาวันอังคารเจอกันนะครับ พูดกันในนั้นอีกทีหนึ่ง มีอะไรก็แชร์กันครับ ทางรอดต้องศึกษานะ ทุกท่านทุกคนครับผม ด้วยความรักความปรารถนาดีจากสะออนอุดรทีวี เราท่านที่แวะเข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จะขอบพระคุณนะครับ มีสิ่งหนึ่งประการใดก็ค่อยทักค่อยทายค่อยว่ากัน โอเคนะครับ ผมบุญรักษาครับ ทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆ เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย บุญรักษาครับ บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครอง สะออนอุดรทีวี ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ